ห้ามทิ้งสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ฝ่าฝืนมีโทษปรับเงินถึงไม่เกิน 40,000 บาท โดยจากกฎหมายนะครับ ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า ห้ามปล่อยละทิ้งสัตว์ให้พ้นความดูแลของตัวเอง ยกเว้นการโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้อื่นดูแล หากฝ่าฝืนโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาท ก็ฝากเอาไว้นะครับ ท่านที่นำสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือว่าสัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ไปทิ้งไปปล่อยตามวัด หรือว่าสถานที่สาธารณะต่างๆ ท่านมีความผิดนะครับ มีโทษปรับถึงไม่เกิน 40,000 บาท ก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้ รวมถึงหากผู้ใดพบเห็นการกระทำผิด มีการปล่อยละทิ้งสัตว์เลี้ยง ก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปศุสัตว์ทุกอำเภอนะครับ หรือว่าจะโทรไปที่เบอร์ของกรมปศุสัตว์นะครับ หมายเลข 026534444 หรือว่าทางแอปพลิเคชัน DLD 4.0